ค่ะ สวัสดีค่ะ ส สวัสดีสำหรับชาวราศีเมถุนทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีเมถุนนะคะสำหรับคนมีคู่นะคะ ในช่วงนี้นะคะของชาวราศีเมถุนนะเรามองเห็นถึง Five of Pentacles แล้วก็ Six of Cups เอ่อขออภัยนะคะ Ace of Cups นะ แล้วก็ The Hangman แล้วก็ Page of Pentacles แล้วก็ The Fool นะคะ ในตรงนี้นะเรามองเห็นถึงความที่อยากจะเป็นอิสระนะ อยากจะมีโลกส่วนตัวเป็นของตนเองนะคะสำหรับคนมีคู่นะ แล้วก็อึดอัดใจกังวลใจรู้สึกเหมือนอยากจะปลดปล่อยตนเอง อยากจะนำตัวเองออกมาจากความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะ ในตรงนี้เนาะเรามองเห็นลักษณะนั้น มีความรู้สึกเหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างเป็นปัญหา ทุกสิ่งทุกอย่างกัง อ่าสับสนกังวลใจมีมีความที่เหมือนกับอึดอัดใจนะในตรงนี้นะท้อแท้ในความสัมพันธ์ก็เป็นได้นะ แล้วส่วนในฝั่งของคนรักของคุณนะคะได้ Knight of Cups แล้วก็ King of Pentacles Judgment แล้วก็ Five of Wands แล้วก็ Six of Pentacles ในตรงนี้นะคะ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้นั้น ไม่ว่าคุณนั้นจะอึดอัดใจหรืออยากจะมีโลกส่วนตัวอย่างไรก็ตามนะคนรักของคุณนั้นยังคงอยู่กับคุณยังคอยเคียงข้างคุณ แล้วเขาก็จะพยายามทำให้คุณนั้นรู้สึกดีกับเขาให้ได้ แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้เป็นไปในทิศทางที่ดีนะ คือพูดง่ายๆว่าชาวราศีเมถุนในปักนี้นะคะ ในวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าในตรงนี้คุณได้คนรักที่ดี คนรักของคุณจะยอมคุณ คนรักของคุณจะเป็นไปในทิศทางที่อ่าคล้อยตามคุณนั่นเองนะ เขาจะไม่ขัดแย้งกับคุณ เขาจะพยายามที่จะไม่ขัดแย้งนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นยังไง คุณจะเย็นมาเขา คุณจะเย็นมาเขาก็เย็นเขาคุณร้อนมาเขาก็โอเคแหละนะคุณถึงแม้ว่าคุณจะร้อนมาเขาก็โอเคนะ เขาก็จะไม่ร้อนตามนั่นเองนะ ถึงแม้ว่าเขาจะคล้อยตามคุณก็ตาม แต่เขาจะไม่ปะทะกับคุณนะ ในช่วงนี้นะเขาอ่าเรามองว่า เรามองว่าในช่วงนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณถึงแม้ว่าฝั่งของคุณจะรู้สึกอึดอัด รู้สึกหนัก รู้สึกเหนื่อยใจ รู้สึกเหมือนกับว่ายากต่อการที่จะไปต่อได้ ในบางเคสในบางกรณีนะคะ แต่ว่าอย่างไรแล้วนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณจะยังคงอยู่ จะยังคงเป็นไปได้อยู่ ยังคงอ่าดำรงต่อไปได้อยู่ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ แล้วก็จะมีเกณฑ์การที่จะได้พูดคุยกันเพื่อที่จะได้ยื่นข้อเสนอตกลงข้อต่อรอง เพื่อที่จะได้แนวคิดใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ เพื่อที่จะให้ อ่า ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ยังสามารถไปต่อได้ แล้วก็ไปในทิศทางที่มั่นคง ถึงแม้ว่ายังจะมีความคิดที่ยังจะ อ่า สับสนกังวลใจอยู่บ้างก็ตามนะ แต่ว่าความรักในครั้งนี้จะยังสามารถไปต่อได้ ยังสามารถดำเนินเดินหน้าไปต่อได้นั่นเองนะคะ นี่คือสำหรับคนมีคู่นะ ถึงแม้ว่าฝั่งของคุณนั้นจะ รู้สึกอึดอัดนะ แต่ฝั่งของเขานี่ก็จะพยายามที่จะเคลียร์ energy ให้กับคุณ พยายามที่จะช่วย พยายามที่จะโน้มน้าว พยายามที่จะทำให้คุณนั้นรู้สึกดีนะ ในตรงนี้ในช่วงนี้นะ แล้ว แล้วเขาจะพยุงแล้วก็จะประคับประคองให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้เป็นไปได้ ได้ดี แล้วก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนั่นเองนะคะ อืม แล้วเราไปดูคนโสดกันได้เลย โอเค เราก็มาดูของคนโสดกันบ้างนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคนโสดนะในช่วงนี้นะ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ ได้ อ่า Page of Wands นะ Seven of Pentacles แล้วก็ อ่า Seven of Wands Queen of Wands แล้วก็ Two of Swords นะคะ ในตรงนี้นะ ในตัวตนของคุณนะคะ เรามองว่าในตรงนี้นั้นนะ เรามองเห็นถึงความพยายามที่จะ อ่า พยายามที่จะหาคนรักหรือ หรือ หรือคู่ของคุณนั่นเองนะ ในตรงนี้นะคะ แต่ว่า ไม่ว่าใครที่เข้ามาในตรงนี้ดูเหมือนกับว่าคุณยังไม่พึงพอใจไหม ยังไม่ อ่า ยังไม่ชอบอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะคะ ในตรงนี้เนาะ ยังไม่ถูกใจนั่นเองนะคะ เรามองเห็นเป็นแบบนั้นนะ คุณพยายามที่จะมองหาคนที่ตามตรงสเปคของคุณ หรือตามในสิ่งที่คุณนั้นชื่นชอบ หรือสิ่งที่คุณนั้น คาดหวังเอาไว้ แต่สิ่งที่คุณนั้นได้พบเจอ หรือสิ่งที่คุณนั้นเห็นอยู่ณปัจจุบัน หรือณขณะนี้ในตรงเนี้ย คือยังไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เลยยังอยากที่จะหาต่อไป ยังต้องการที่อยากจะพยายาม เพราะคุณคิดว่าคนที่ใช่ในตรงนี้ยังมีอีกมากนะคะ ในตรงนี้เนาะ คุณก็เลยเหมือนกับ ยังไม่ได้อยากที่จะ อ่า ผูกมัดใครหรือปักหลักอยู่กับใครนั่นเองเนาะ ในตรงนี้ เราก็เลยดูเหมือนกับว่า อ่า ชาวราศีมิถุนคนโสดในตรงนี้ในช่วงนี้นั้นอาจจะดูรู้สึกเหมือนกับว่า อ่า สิ่งที่ได้มาในตรงนี้อาจจะได้ในสิ่งที่ อ่า ไม่ค่อยชอบหรือไม่ค่อยตรงใจ ก็เลยดูเหมือนกับจะอึดอัดใจ แล้วก็ยังเฝ้ารอในสิ่งที่ตนเองนั้นปรารถนาอยู่ สิ่งที่ตนเองมีอยู่ในขณะนี้ยังดูเหมือนกับว่ายังไม่ใช่เนาะ คุณก็เลยมองเหมือนกับว่า สิ่งใดที่เข้ามาคุณก็รับไว้ สิ่งใดที่ ที่คุณคิดว่าไม่ใช่ คุณก็จะพยายามเนาะ พยายามที่ดูดูเหมือนกับว่า อ่า รับเข้ามา แต่ถ้าไม่ใช่จริงๆในตรงนี้ คุณก็จะพยายามที่จะเฟดตัวออกห่างหรือ ผลักดันออกไป เพื่อที่จะไปเลือกสิ่งใหม่ๆนั่นเองเนาะ แต่ในช่วงนี้เรามองว่าคุณพยายามนะ พยายามที่จะมอง แล้วก็พยายามที่จะ หาเนาะ แล้วก็ศึกษาถึงสิ่ง ถึงสิ่งที่คุณนั้น ต้องการแล้วก็ถึง ถึงเรื่องราวต่างๆที่คุณนั้นใฝ่ฝันหรือสิ่งที่คุณนั้นปรารถนารอคอยที่อยากจะให้เป็นในตรงนี้ก็ได้นะ แล้วก็ ในฝั่งคนโสดนะคะที่มีคนคุยเนาะในตรงนี้นะคนคุยของคุณในตรงนะ จะถามว่า เขามีความสุขดีไหมในตรงนี้นะเรามองว่าคุณอาจจะ อยู่ในลักษณะหรืออาจจะอยู่ในสภาวะที่คล้ายๆที่ดูเหมือนกับว่า ไม่ได้ให้สถานะกันแต่อยู่ในสถานะเป็นเพื่อนอะไรตรงนี้นะอยู่กันเป็นเพื่อนพูดคุยกันได้ทุกเรื่องอะไรประมาณนี้นะ แล้วส่วนในตัวเขาในตรงนี้นะคะได้อ่าได้ได้ Queen of Cups นะคะได้ Emperor นะคะแล้วก็ Nine of Swords แล้วก็ Five of Cups แล้วก็ Five of Swords ในตรงนี้นะคะบ่งบอกได้ว่าคนคนนี้ เพิ่งเลิกลาจากความสัมพันธ์มาไหมหรืออาจจะเป็นบุคคลที่ยังไม่ลืมเรื่องราวเก่าๆหรืออาจจะลืมเรื่องราวเก่าๆนี้ยังไม่ได้เนาะ ก็เลยยังดูเหมือนกับว่า หา หาที่พักพิงใจ หาที่พึ่งพาจิตใจในตรงนี้เนาะอืมเหมือนกับว่าตอนนี้เขาอยู่ในสภาวะที่อ่อนแอและส่วนตัวคุณเองก็ไม่ได้ต้องการที่อยากจะเจอผู้คนที่อ่อนแอเพราะคุณเองก็ อ่อนแออยู่แล้วนะคะก็คือเหมือนกับว่าคุณเองคุณต้องการ หาบุคคลที่ถูกใจหรือ เป็นไปตามสเปกของคุณในตรงนี้แต่ว่าคุณดันเจอคนคนนี้คนคนนี้อาจจะ มีรูปร่างหน้าตาที่โอเคคุณคุณถูกใจรูปลักษณ์หน้าตาของเขาแต่ว่าเขากลับยังลืมเรื่องราวเก่าๆไม่ได้ หรืออาจจะ อ่าตัดตัดคนเก่าๆยังไม่ขาดนั่นเองนะเขายังมีความแบบเหมือนกังวลใจว่า คนเก่าๆที่เขาได้นึกถึงอยู่ในตอนเนี้ย นั้น จะยังรักเขาอยู่ไหมในตรงนี้และเขาจะยังสามารถที่จะกลับไปหาคน คนเก่าๆของเขาได้หรือไม่ในตรงนี้นะ อืมยังมีความคิดนี้อยู่เลยนะหรือพูดง่ายๆว่าเขาต้องการที่อยากจะกลับไปหาคนเก่านะ อืมทั้งๆที่เขาก็เข้ามาในชีวิตของคุณพยายามที่จะมาสานความสัมพันธ์กับคุณ แต่เพียงแค่ว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ยังไม่สามารถที่จะ ให้สถานการณ์ที่ชัดเจนหรือ หรือบ่งบอกถึงความชัดเจนในความสัมพันธ์นี้ได้นั่นเองนะคะ อืม ก็เลย ก็เลยดูเหมือนกับว่า เขาคนนี้ ยังไม่ยังไม่สามารถที่จะบอกกับคุณได้ว่าเขานั้นต้องการเป็นอะไรแล้วก็ ดูเหมือนท่าทีเขา ดูเหมือนกับว่าเขานั้นต้องการที่อยากจะกลับไปด้วยนะ ต้องการที่อยากจะกลับไปหาคนเก่า นะยังลืมเรื่องยังลืมเรื่องราวเก่าๆไม่ได้นะคะ อืม ยังตัดคนเก่าไม่ได้นั่นเองนะคะ แล้วเราบอกเลยนะ เรา เรา เราบอกเลยนะคะว่าถ้าคุณนั้นยัง ยัง ยังพบเจอสถานการณ์นี้อยู่ หรือใครที่ยังตกอยู่ในสภาวะที่เหมือนกับว่ามีคนเข้ามา แต่คนคนนั้นยังลืมเรื่องราวเก่าๆไม่ได้ ยังลืมคนเก่าหรือตัดคนเก่าไม่ได้ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะกลับไปหาคนเก่าๆของเขาด้วยซ้ำในตรงนี้ ให้คุณตัดออกเลยนะคะ เพราะว่าดู energy ของคุณแล้ว คือคุณไม่มีความสุขนะในตรงนี้ คือคุณไม่ต้องการอะ คือเข้ามาทำไม ในเมื่อยัง ยัง ยังลืมเรื่องราวเก่าๆไม่ได้ ยังลืมคนเก่าของคุณไม่ได้ในตรงนี้เข้ามาทำไม อะไรประมาณนี้เนาะ คุณรู้สึกเหมือนกับ อ่า รู้ รู้สึกเหมือนกับ อ่า เสียเวลาเปล่าๆนะ ในตรงนี้นะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าช่วงจังหวะเวลาที่คุณนั้นจะมีคู่ได้จริงๆ หรือมีคู่ หรือมีบุคคลเข้ามาในตรงนี้ ช่วงใดจังหวะใดจะดีนะ ในช่วงเนี้ย ใน ในช่วง ในช่วงนี้ ในช่วงของเดือนมกราคมในตรงนี้จะสาม จะถามว่าสามารถได้ไหม บอกได้เลยว่าสามารถได้ สามารถที่จะมีคู่ได้ สามารถที่จะ อ่า เหมือนกับ มีใครเข้ามา มีใครเข้ามาไหม มี แล้วก็สามารถมีคู่ได้ไหม มี สามารถมีได้ แต่ว่าในช่วงนี้เป็น เป็นช่วงแห่งการที่คุณนั้นอย่าเพิ่งไปหยุดนิ่งนะ ในช่วงของเดือนมกราในตรงนี้อย่าเพิ่งไปเลือกใครหรือตัดสินหรือ หรือปิดประตูเพื่อใครอะไรตรงนี้อย่าไป อย่าไปตัดสินว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่ยังไม่ใช่นะคะ คือหาไปก่อนเลือกไปก่อน เป็นช่วงเวลาจังหวะที่คุณนั้น อ่า เลือกนะ มีโอกาสที่จะเลือกหรือมีคนที่เข้ามาให้คุณเลือกนั่นเองนะ และส่วนของเดือนกุมภาพันธ์ในตรงนี้ สิ่งใดที่คุณคาดหวังหรือรอคอยในตรงนี้ คุณจะสมหวัง คุณจะได้ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ และก็จะให้ดีที่สุดเลยก็จะเป็นช่วงของเดือนมีนาคมนะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเริ่มลงตัวและคลี่คลาย จะเริ่มโอเคลงนะ สำหรับคนที่ต้องการที่อยากจะมีคู่จริงๆนะ จะเจอคนที่ถูกใจ หรือเจอคนที่ อ่า จริงใจกับเราจริงๆ ในตรงนี้นะ เป็น จะเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับเรา แต่ถ้าจะให้ดีจริงๆเลย ถ้า ถ้าบอกว่าพี่หมอ พี่หมอคะ หรือพี่ส้มคะ ในตรงนี้ หนูยังไม่พร้อมเลยค่ะ ในช่วงของเดือนมีนาคมในตรงนี้ ให้ดูอีกทีหนึ่งในช่วงของเดือนเมษา แล้วก็พฤษภา ถึงแม้ว่าเดือนมีนาในตรงนี้จะมีคนดีๆเข้ามาก็ตาม ถ้าคุณไม่พร้อมในตรงนี้ ให้ดูอีกทีหนึ่งในช่วงของเดือนเมษาและพฤษภา และก็มิถุนานะ ในช่วงนี้นะ ก็คือมีนาเมษาพฤษภามิถุนาในตรงนี้จะเป็นช่วงแห่งการ จะมี อ่า เป็นช่วงแห่งการที่ ที่คุณนั้นจะได้มีคู่ดีๆ หรือมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนั่นเองนะ ให้ดูช่วงนี้ ให้เล็ง ให้เล็งช่วงนี้เอาไว้ เพราะว่าถ้าหลุดช่วงนี้ไปแล้วก็จะเป็นช่วงแห่งการที่เหมือนกับว่าคุณจะ อ่า บางเคสในบางกรณีนะอาจจะตกอยู่ในสภาวะที่เป็นโสดต่อไปนะ เพราะว่าคนที่เข้ามานั้นอาจจะไม่ดีแล้วนะคะ ถ้าคุณนั้น อ่า จะไปเลือกคู่หรือมีใครเข้ามาในช่วงของเดือนกรกฎาคมในตรงนี้เรา แนะนำให้คุณนั้นตัดสินใจดีๆนะ และถ้าใครนั้น ยังไม่มีใครเข้ามาเลยค่ะพี่หมอตั้งแต่เดือนมกราคมถึงกรกฎาคม สิงหาคมก็ ก็ยังไม่ดีเช่นกัน นะคะ ถ้าใครเข้ามาในช่วงของเดือนสิงหาคมในตรงนี้ แล้วเราไปเลือกเขา แล้วเรา สานความสัมพันธ์กับเขาในตรงนี้ เขาจะมา สร้างความบั่นทอนจิตใจให้กับเรา สร้างความเหน็ดเหนื่อยใจให้กับเรา สร้างความ ท้อ ท้อใจให้กับเรา หรือปมในใจให้กับเรานั่นเองนะ อืม กันยายนในตรงนี้จะมีอุปสรรคนะ สำหรับ ใครที่เคยมีความรักดีๆในตรงนี้ หรือ หรือใครที่ มองหาความรักความสัมพันธ์ในตรงนี้ อ่ะ เป็นเคสๆไปเลยแล้วกัน สำหรับคนที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วในช่วงนี้อาจจะมีอุปสรรคเล็กน้อยนะ อาจจะมีปากเสียงลิ้นกับฟันบ้างนะ กันยาตุลาในตรงนี้นะ และส่วนใครที่ ยังเป็นโสดอยู่ ก็ยังคงเป็นโสดอยู่ดีนะ ในช่วงของกันยาแล้วก็ตุลาในตรงนี้ ยังคงครองโสด ถ้าใครยังครองที่ใคร ใครที่ครองโสดมาเนิ่นนานในตรงนี้กันยาและตุลาในตรงนี้ ก็ยังคงครองโสดอยู่ เพราะว่า หาคู่ก็หายาก ไม่มีใครเข้ามาในช่วงของกันยาและก็ตุลาในตรงนี้ คือจะเป็นช่วงแห่งการเงียบเหงานั่นเองนะคะ แล้วก็พฤศจิกาธันวาในตรงนี้จะเป็น อ่า จะเป็นช่วงแห่งการที่ดูเหมือนกับ เป็นสถานการณ์ที่ส่งผลกระทบหรือต่อเนื่องมาจากเดือนกันยาตุลาในตรงนี้นะคะ กันยาตุลาในตรงนี้ส่งผลกระทบไปให้ถึงเดือนพฤศจิกายนทำให้คุณนั้น ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าในช่วงของเดือนกันยายนในตรงนี้นั้น คนโสดอาจจะโสดมาตลอดเลยนะ อาจจะครองโสดไปก่อนนะ ส่วนคนที่มีคู่ในตรงนี้อาจจะมีประเด็นมีปากเสียง มีลิ้นกับฟัน มีกระทบกระทั่งกันบ้างนะ ตุลาก็เช่นกันนะ อาจจะมีปัญหาทำให้คุณนั้นรู้สึกเสียใจมากกว่าปกติ เท่าที่ เท่าที่เคยเห็นมา เท่าที่เคยรู้สึกมาในตรงนี้ นะ ชาวราศีมิถุนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ ตุลานี่คือหนักหน่วงที่สุดแล้ว ไม่เคยเจ็บที่ไหน ไม่เคยเจ็บกับใครมาเท่ากับคนคนนี้ เท่ากับเดือนเดือนนี้เลยนะ และส่วนเดือนพฤศจิกาก็จะเป็นช่วงแห่งเดือนแห่งการที่ อ่า สับสนใจและเริ่มชั่งใจแล้วว่าจะไปต่อดีหรือจะทำยังไงนะ จะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ต่อดีไหมหรือว่าจะอย่างไร แต่สุดท้ายท้ายสุดแล้วในช่วงของเดือน ธันวาคมในตรงนี้ความสัมพันธ์ของคุณจะยังสามารถเดินต่อแล้วก็ดำเนินเดินต่อได้นะคะ สำหรับ คนโสดที่มีคนคุยนะคะ หรือ หรือคนโสดที่พยายามที่จะ อ่า มีคู่เข้ามาในตรงนี้ แล้วเรามองว่าในช่วงของเดือนธันวาคมในตรงนี้ ถ้าใครที่ยังโสดอยู่หรือครองโสดมาอย่างเนิ่นนานในตรงนี้นะคะ จะมีเกณฑ์การที่ได้สละโสดนะ ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ด้วยนะคะ เราก็มองดีๆเนาะในช่วงนี้เนาะ โอเค นี่คือเกณฑ์การที่จะ มองว่าจะมีใครเข้ามาบ้างเนาะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าคนที่เข้ามานั้นในช่วงนี้ของคนราศีมิถุนนั้นจะมีใครมาเข้ามาบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามองเห็นถึง เดี๋ยวสักครู่นะ เรามองเห็นถึงชาวธาตุไฟนะคะ ชาวธาตุไฟ อ่า เรามองเห็นถึงชาวธาตุไฟ ชาวธาตุดิน นะคะ ชาวธาตุลม ชาวธาตุน้ำ นะคะ อืม ประมาณนี้เนาะ อืม ที่เรามองเห็นนะคะ แล้วก็ บุคคลนะคะ บุคคลที่จะเข้ามาในตรงนี้เรามองเห็นถึง อ่า โอเคแหละ เป็นชาวกรกฎนะคะ เป็นชาวราศีกรกฎ เป็นชาวธาตุลมมานะคะ ชาวธาตุลมนี้ก็คือกุมตุลเมถุนนะคะ แล้วก็ เป็น อ่า ชาวธาตุดินนะคะ เข้ามาเนาะ แล้ว อืม ชาววันอังคารก็เป็นได้นะคะ แล้วก็ ชาววันอาทิตย์ก็ได้นะคะ แล้วก็อะไรอีกอะ แล้วก็เป็นชาววันพุธ นะคะ แล้วก็ อืม ชาววันพฤหัสก็มา อืม แล้วก็ ชาววันอังคาร โอเค โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะคะ เท่าที่ดูก็จะมีประมาณนี้เนาะ อืม ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็ให้ดูดีๆนะ ยังไงแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ คนที่ ยังโสดอยู่นะคะ หรือใครที่มีคนคุยอยู่ในขณะนี้ ก็ให้ตัดสิน ตัดสินใจดีๆ แล้วก็พิจารณาดีๆนะคะ ตามช่วงตามจังหวะเวลานี้เลยนะ เพราะว่าเราได้คำนวณมาให้คุณแล้ว ได้จัดสรร อ่า ทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณแล้วนะคะ โอเคนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ถ้าชอบกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ ให้แอด line ไอ ดี เข้าไป หรือพูดคุยกันได้ในเพจนะคะ สามารถติดตามกันได้ในทุกๆ ทุกๆช่องทางเนาะ ในตรงนี้นะคะ โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ